สวัสดีประกาศดีช่วงเช้ามืด วันศุกร์วันที่ 27 ธันวาคม 2567 ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถขบวนถัดไปจะให้บริการถึงสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว
ก็ผมไทยรถไฟฟ้า BTS ตามปกติที่สถานีสะพานตากสินครับ ก็ขบวนกำลังมาครับ
Attention please. The next train is for National Stadium.
เข้าออก ในชานชาลาที่ 1
Passengers please queue up in the green zone.
EMU-V3 หมายเลข 1998 ครับ ก็ขบวนนี้เที่ยวแรกครับ ขบวนนี้เที่ยวแรกไปทาง สนามกีฬาแห่งชาติครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ Attention please. This train is for National Stadium.
ก็ ขบวนนี้เที่ยวแรกครับ ไปทาง สนามกีฬาแห่งชาติครับ ก็ผมตื่นไป เร็วกว่าครับ ก็ไทยรถไฟฟ้า BTS ตามปกติครับ ที่สถานีสะพานตากสินครับเริ่มออกแล้ว มาแล้วสวยงามเลยรถไฟฟ้า BTS สายสีลมครับ กำลังเข้าโค้งครับ
รอบริเวณพื้นที่สีเขียว Attention please. The next train is for National Stadium.
EMU-A1 หมายเลข
Passengers please queue up in the green zone.
1119 ครับ ก็ขบวนนี้เที่ยวที่สองครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ขบวนนี้เที่ยวที่สองไปทาง สนามกีฬาแห่งชาติครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
ผู้โดยสารขึ้นรถเรียบร้อยครับ เขาปิดประตู แล้ว โอ้พัฒนาใหม่ครับ มาแล้ว กำลังเข้าโค้งครับ
Attention please. The next train is for National Stadium.
MU-A1 นี่เที่ยวที่ 3 แล้ว
Passengers please queue up in the green zone.
1137ครับ โอ้ไม่มีป้ายโฆษณาครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ Attention please. This train is for National Stadium.
ผู้โดยสารขึ้นลงเรียบร้อยครับแต่ผู้โดยสารไม่มีครับ ไปแล้ว ก็เดี๋ยว อีกไม่กี่ชั่วโมงเรียนอีก 18 ชั่วโมงครับ15 16ชั่วโมงครับก็ผมเดินทาง กลับบ้านครับ ผมนั่งรถไฟฟ้า BTS สายสีลม สถานีสะพานตากสินกลงสยามครับ ไปแล้วกำลังเข้าโค้งครับ
The next train is for Bang Wa.
EMU-A1 หมายเลข
Passengers please queue up in the purple zone.
ก็ขบวนนี้ไปทาง บางหว้าครับขบวนเที่ยวแรกครับ ก็ขบวนเที่ยวแรกไปทาง บางหว้าครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
1118 ครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
ก็
Attention please.
เดี๋ยว
This train is for บางหว้า
ตอนหัวค่ำผมนั่ง รถไฟฟ้า BTS สายสีลม จากสถานีสะพานตากสินกลง สถานีสยามครับก็นั่งต่อเชื่อมรถไฟฟ้าสายสุขุมวิท จากสถานีสยามไปลงสถานีหมอชิตครับ รถออกแล้ว ก็ขบวนนี้ไปทางบางหว้าครับขบวนเที่ยวแรกครับ ก็เดี๋ยวผมเดินทางกลับบ้านครับ โอ้ไฟแลบครับผมนั่ง รถไฟฟ้า BTS สายสีลมครับ จากสถานีสะพานตากสินกลงสถานีสยามครับ กำลังเข้าหลีกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับไปแล้ว
สารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้ กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว
A1
Attention please. The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone.
1135ครับ โอ้ไปโฆษณาใหม่ครับ ก็
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ผมเดินทางกลับบ้านครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
แต่นั่งขบวนรถ พิเศษช่วยโดยสารแต่จองตั๋ว เต็มหมดเลยครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
ก็ผมจองยืนว่า ก็นั่งท่าไหนก็ได้ครับนั่งตรงไหนก็ได้ครับนั่งใกล้ๆหัว รถจักรครับ ฟังเต็มเครื่องครับ รถออกแล้ว ก็หนาวเท่าไหร่ครับ ก็หนาวนิดหน่อยก็ร้อนๆนิดหน่อยครับ
The next train is for Bang Wa. Passengers please queue up in the purple zone.
EMU-A1 1134ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
หรือผู้โดยสารขึ้นลงครับ
Attention please. This train is for บางหว้า
ลง 1ลง2ลง3มีทั้งหมด3คนครับ ผู้โดยสารไม่มีขึ้น ไปแล้ว ก็ผมเดินทางกลับบ้านแล้วก็ นั่งรถสองแถวมาก็ขึ้นรถไฟฟ้า BTS ที่สถานีสะพานตากสินครับก็ลง สยามครับนั่งต่อเชื่อม รถไฟฟ้าสายสุขุมวิท ก็ลง สยามไปลงสถานีหมอชิตครับกำลังเข้าลีข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก็นั่งต่อ รถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงิน สวนอรุณสวัสดิ์ก็ลงบางซื่อครับ ก็3เที่ยวครับไปแล้ว
กีฬาแห่งชาติ ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถ
EMU-B3
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว Attention please. The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone.
1975ครับ โอ้รถสองมาครับ ก็ไปโฆษณาใหม่ครับ ก็จะนั่งรถคันนี้ไปครับ หรือไม่ครับ ก็นั่ง
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ขบวนไหนได้ครับ EMU V3 EMU V1 V2 นี่ครับหรือ
Attention please. This train is for National Stadium.
EMU A1 ใช่ครับ แล้วก็ EMU B A2 ได้ครับ ไปแล้ว ก็ขบวนต่อไปไปทางบางหว้าครับกำลังเข้าสู่สถานีสะพานตากสินครับ แต่เจ้าหน้าที่ดูแลครับ
For Passengers please walk to the
EMU A1 ไฟโฆษณาสีฟ้าด้วยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
1148ครับ
Attention please.
เดี๋ยวขอ ถ่ายขบวนขอ
This train is for บางหว้า
แค่นี้ก่อนครับ ก็เดินทางรีวิวนั่งรถไฟฟ้า BTS สายสีลมจากสถานีสะพานตากสินไปลงสยามครับ ก็นั่งต่อเชื่อมรถไฟฟ้าสายสุขุมวิทสยามไปลงสถานีหมอชิตแล้วก็รถไฟฟ้า MRT สาย11สถานีจากไปลงสถานีบางซื่อครับเดี๋ยวขอแค่นี้ครับส่วนช่องสถานี BTS สะพานตากสินกับบุษยานก็ลาก่อน จิบเลยกำลังเข้าลิง
ผู้โดยสารโปรด